อ๋อมาสองคนเลยใครเป็นคนแนะนำเรามา
ที่จริงถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นพี่เลี้ยงค่ะแล้วก็พี่เลี้ยงบอกว่าลองมาเวทีนี้ไหม
คือปกติเบื้องหลังเราเป็นพี่เลี้ยงอยู่แล้ว หรือยังไง
หนูก็เป็นเด็กของพี่เลี้ยงเนี่ยแหละค่ะที่พี่เลี้ยงบอกว่าเออลองมางานนี้ไหมน่าสนใจนะเพราะว่าเราใช่
งานลำไยยังไม่เคยมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเคยมางานกุดชุมครั้งหนึ่งเป็นธิดากุดชุมได้อันดับที่สอง แล้วก็อยากกลับมากุดชุมอีกก็เลยตัดสินใจมา
ครับ เคยได้รับรางวัลที่กุดชุมมาแล้วรองอันดับหนึ่งด้วย แต่ธิดาลำไยนี่ยังไม่เคยมา
ก็ธิดาลำไยก็ งานธิดากุดชุมได้ที่สองงานธิดาลำไยก็หวังว่าจะได้ที่หนึ่งค่ะ
<laughs> เอาขอให้ประสบความสำเร็จและโชคดีจ้า สาวอำนาจเจริญโชคดีครับ เรามาอยู่ตรงไหน
ก็ขอบคุณทีมงานนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังอยู่เชียร์ พวกหนูนะคะ สาวงามทุกคน ก็ ยังไงแล้วก็ขอฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หนูเบอร์ 7ด้วยนะคะ
ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับ สาวยโส มา เป็นไงปีนี้โตเป็นสาวขึ้นมาอีกมีความมั่นใจขนาดไหน
ก็มีความมั่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ครับ
พอ
ลีน่าปีนี้อยู่ม.อะไรแล้ว ว่าปีสุดท้ายแล้วจะจบแล้วจะไปเรียนอะไรลูก เรียนนิเทศด้วย เดี๋ยวไปช่วยลุงแชมป์เป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วกัน ลีน่ามีอะไรจะฝากกองเชียร์บ้างวันนี้ครับปีที่2ของลีน่าแล้ว
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ทุกคนนะคะที่ยังอยู่เชียร์พวกหนูถึงแม้ว่าฝนฟ้าอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะขอบคุณค่ะ
ลีน่าเป็นลูกครึ่งอะไร
ประมาณ
ไทยเยอรมันนะพ่อเป็นเยอรมันครับแม่เป็นคนกุดชุมนะ ขอให้โชคดีจ้าลีน่าจ้า มา หมายเลข9ไม่บอกก็รู้ว่าเชียร์พิธา ชื่ออะไรจ๊ะ น้องมิวน้องมิวเป็นคน กาฬสินธุ์สาวถิ่นน้ำนำเลยมาไกลแล้วเนี่ยทราบข่าวจากการประกวดจากที่ไหนจ๊ะ จากเพื่อนๆนะเพื่อนๆมากี่คนวันนี้ประกวดกี่คน
สองคน
สองคนเลยอ่ะเป็นกำลังใจให้มีอะไรอยากจะฝากกองเชียร์แล้วก็เพื่อนๆด้วย
ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ ถึงฝนจะตกก็อยู่เชียร์พวกหนู
ปัจจุบันทำอะไรอยู่
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพโพนทอง
ยังเรียนอยู่เนาะปีไหนแล้วจ้าเนี่ย ปีหนึ่งนะอ้าวเรียนจบประสบความสำเร็จขอโชคดีจ้า มาเบอร์10เบอร์10มาคนสุดท้ายแล้ว ถ้าคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ผู้เข้าประกวดท่านนี้จะเรียกว่าจะเห็นเกือบทุกเวทีเอาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วก็ชื่อเล่นด้วย
สวัสดีค่ะเฟิร์สนะคะนางสาวภาวินีชัยภูมิค่ะปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ
การแหน่ไอการันตีตำแหน่งล่าสุดหน่อย
ก็ เฟิร์สก็ตำแหน่งก็ได้เป็นธิดาบั้งไฟโก้ยโสธรนะคะแล้วก็เป็นได้มีโอกาสนะคะได้ไปเวทีระดับประเทศนะคะก็คือจะเป็นเวทีที่เกี่ยวกับสาวงามภาคอีสานนะคะเป็นทูตวัฒนธรรมนะคะโดยที่เราไม่ได้จำกัดว่าเราจะต้องเป็นคนจังหวัดนั้นแล้วต้องประชาสัมพันธ์แค่จังหวัดนั้นแต่เราจะต้องเป็นตัวแทนของคนอีสานทุกจังหวัดในภาคอีสานค่ะเพื่อบอกกล่าวเรื่องราวแล้วก็มนต์เสน่ห์ของภาคอีสานให้กับคนทั่วประเทศและทั่วโลกได้รู้จักนั่นก็คือ Miss North East Thailand ค่ะ
ลำไยงานนี้เคยมาไหม
ยังไม่เคยมาเลยค่ะ
เพิ่งมาปีแรกนะ
ใช่ค่ะ
หวังไหม
คาดหวังค่ะแต่ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ
ขอให้โชคดีครับหมายเลข10ครับ เลขนะครับผม ประกาศหมายเลขใดเข้ารอบ9มา2 9แล้วมายืนหน้าข้างหน้ากรรมการนะครับ ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบท่านแรกได้แก่หมายเลข อะไรดีครับกองเชียร์ครับ
3ค่ะ
หมายเลข1ครับ ไปยืนเป็นคนแรกเลยจ้า ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ7ท่านสุดท้ายคนที่3
สวยจริงดี
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านที่3ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
4ค่ะ 4
10 ครับ ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบท่านที่4ได้แก่หมายเลข4ครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านที่5ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข8ครับ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบท่านที่6ได้แก่หมายเลข6ครับ อีกหนึ่งเดียวครับที่จะมีตั๋วเข้ารอบ7คนสุดท้ายนั่นก็คือหมายเลขที่ท่านเข้าบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันก็คือหมายเลข7ครับ หมายเลข7มา
ก็เอาเข่าเบิดรถไปหยังล่ะ ไม่หยังคือเฮ็ดหน่อยเฮ็ดเจาะแท้
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตาแม่เผา ขอบคุณสาวงามทั้ง3ท่านนะครับ
สมนาเนาะตอบปัญหาบ่ได้ก็มีผู้แก้ให้เยี่ยมก็ได้
ครับ โอเคครับเชิญ ทุกคนที่มาประกวดนะครับการันตีด้วยรางวัล 2,000 บาทอยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้ค่ะจะน้อยไป
ขอบคุณน้ำปลาร้าตาแม่เผานะครับ เริ่มจาก หมายเลข1ครับอธิบายความหมายของ ครับประชาธิปไตยครับ กองเชียร์กองเชียร์เงียบๆนะครับ กองเชียร์เงียบๆนะครับมันมีผลต่อผู้เข้าประกวดนะครับเดี๋ยวให้ลูกๆเชิญครับ
ค่ะสำหรับน้องฟิล์มนะคะประชาธิปไตยคือเสียงที่เราออกเสียงไปทั้งหมดแต่ว่ารัฐสภาก็ไม่ได้ฟังเสียงพวกเราเลยใช่ไหมคะ แล้วน้องฟิล์มเรียนวิทยาลัยการเมืองการปกครองค่ะ น้องฟิล์มก็อยากให้ประเทศของเรานะคะ มีความเป็นประชาธิปไตยมากกว่านี้ค่ะไม่ใช่โรงเรียนที่กลับรถค่ะ
เชิญหมายเลข3ครับ keyword ประชาธิปไตย
ค่ะพอพูดถึงประชาธิปไตยนะคะก็แน่นอนแล้วว่าประเทศของเราปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ซึ่งในหลักความเป็นจริงแล้ว ประชาธิปไตยนี้จะต้องยึดเสียงส่วนมากเป็นหลัก เพื่อที่จะให้เรียกว่าประชาธิปไตยได้อย่างเต็มปาก แต่ในทุกวันนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่า สภาพสังคมการเมืองของประเทศไทยเรานั้น สามารถเรียกคำว่าประชาธิปไตยได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นด้วยความที่เอื้อยก็เป็นหนึ่งในเยาวชนคนรุ่นใหม่ เป็นนักเรียนคนหนึ่งเป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่มีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันตัวเองก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเพื่อจะเลือกผู้นำประเทศของเอื้อยที่เอื้อยมั่นใจว่าเขาจะสามารถมาบริหารประเทศของเราได้ แต่ในเมื่อเราเลือกมาแล้ว มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ ด้วยความที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ